สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาลองเฮ็ดไอ้ขนมกุยช่ายเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าผักแป้นมันหลายเสียดาย มีตั้งแต่งามๆ นี่ค่ะกำลังสิเฮ็ดจักสิออกมาเป็นแนวใดล่ะพี่น้องยังท่าเบิ่งเด้อมันสิได้กินบ่ <laughs> นี่ค่ะผักแป้นหั่นไปแล้วค่ะ ก็สิมีแป้งข้าวเจ้า เบกกิ้งโซดา แล้วก็แป้งมันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่ามันสิออกมาเป็นแนวใด <laughs> ที่ได้กินหรือว่าได้กินเฮ็ดแบบทอดค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถึงขั้นตอนหนึ่งแล้วค่ะ พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า ออกมาหน้าตาเป็นจังไดพี่น้องเฮ็ดครั้งแรกได้เนี่ยนะอ้าวเปิดเบิ่ง นึ่งไว้20 นาทีว่าซั่นเดี๋ยวอีกจักหน่อยกันค่ะพี่น้อง เพิ่งสิปิดไฟนี่ค่ะพี่น้อง ปิดไฟแล้วก็สิปล่อยให้ไว้ให้มันเย็นซะก่อน ถึงจะมาตัดแล้วก็ทอดอีกทีนึงค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อปิดไว้จักหน่อยซะก่อน อันนี้แม่น้ำจิ้มมันค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่าน่ะซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่เฮานึ่งแล้ว ก็เอามาตัดค่ะมันเย็นแล้วก็เอามาตัดนี่แหละค่ะ ตัดแล้วก็ล่างทอดค่ะพี่น้อง เนี่ยอันนี้ทอดค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อยากกิน ขนมกุยช่ายทอดพี่น้อง นี่นะ นี่นะเฮ็ดครั้งแรกนี่ค่ะ พี่น้องค่ะนี่กับน้ำจิ้มมันเฮ็ดเทื่อแรกค่ะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อมีแต่ซื้อเขากิน <laughs> มาลองเบิ่งค่ะมื้อนี้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ <laughs> เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แซ่บอีสานนำแน่ค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกันฮ้อนๆเลย นี่นะลองเบิ่งเนี่ยซื้อแต่เขากินพี่น้องนะกรอบๆชิ้นใหญ่ๆมาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง แซ่บเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มมันก็เปรี้ยวๆหวานๆเค็มนิดนึง หากินยากค่ะ บ่มีค่ะ แถวบ้านนอก แซ่บพี่น้องแซ่บ ฮ้อนๆ เลย ยายจิ๋มมักกินค่ะ กุยช่ายทอด อีกแบบหนึ่งมันก็สิมีเป็นแบบนึ่งเนาะพี่น้อง แต่แบบนึ่งบ่ค่อยมักคือทอด ทอดมันกรอบดี ฟังเสียงคือพี่น้อง มันกรอบ น้ำจิ้มก็แซ่บ อยู่บ้านนอกพี่น้อง มันบ่คืออยู่ในเมืองเด้ <laughs> อยู่ในเมืองมันจั่งหากินง่าย อยู่บ้านนอกเฮามันบ่มีดอกของจั่งซี้ อยากก็เฮ็ดกินเอาเอง เพราะว่ากุยช่ายมันงามอะช่วงนี้ เข้าท่าพี่น้อง ว่า มันยังเหลืออีกอ่ะ แซ่บพี่น้อง <laughs> อยากพี่น้อง แต่สมัยทำงานเนาะ มันก็สิมีขาย อยู่หน้าที่ทำงานพี่น้อง ซื้อซุมื้อซุมื้อ <laughs> มื้อละ 20 บาท รถเข็น เขาทอดอยู่ไอ้รถเข็นพี่น้อง คนจีน แนวซื้อกินดูก็แม่นนี่แหละ ขนมกุยช่ายนี่แหละพี่น้อง กุยช่ายทอด กับบักหมี่ บักหมี่เขาแกะแล้วเนาะ ซื้อกินซุมื้อซุมื้อพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้อง สมอยากอยู่ <laughs> สมอยาก สมอยาก ทอดใหม่ๆ กรอบๆ หอมใบกุยช่าย หรือว่าผักแป้นบ้านเฮานี่ล่ะ เหนือก็จะเอิ้นหอมแป้น บ้านเฮาก็เอิ้นผักแป้น แซ่บพี่น้อง อย่างยังเฮ็ดกินเนาะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ